โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทำคลิปการทำ Sling ง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆเนาะ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้ครับ แผ่นรอง เราจะใช้แผ่นหนังหรือแผ่นอะไรก็ได้ แผ่นเล็กแผ่นใหญ่นะ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของลูกที่เราจะเล่นนะ ถ้าเราหินลูกใหญ่ เราก็ใช้แผ่นใหญ่หน่อยนะครับ เชือกผมจะใช้เส้นใหญ่หน่อย เพราะว่าจะใช้กับลูกเบสบอลนะครับ เชือกความยาวประมาณ หนึ่งช่วงแขนนะครับ อย่าสั้นอย่ายาวเกินนั้นนะ อ่าโอเค อันดับแรกเราก็มาแต่งอ่าแบตแป้นรองเรานะครับ แป้นรองเราก็ประมาณนี้นะครับ ตัด ตัดให้มันเป็นรูปทรง อ่าประมาณ slope แบบนี้นะครับ slope แบบนี้ อ่ากะกะเอานะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องประณีตพิถีพิถันอะไรมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ตรงตูดตรงนี้นะครับ เราก็ ตัดประมาณนี้ ตัดประมาณนี้นะเพื่อให้เกิด หลุมตรงนี้ไว้วางล็อกลูกประมาณนี้นะครับ ผมจะทำประมาณนี้นะครับนี่นะ เราก็ได้แผ่นรองแล้วอันนี้แผ่นผมใช้ใหญ่เพราะว่าจะใช้กับ ลูกเบสบอลนะครับเชือก นี่นะครับเราก็ใช้ เชือกอะไรก็ได้ครับใช้เชือกพาราคอต หกมิลแปดมิลนะครับ วัดไปประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับ หนึ่งช่วงแขนแล้วก็ ตัดเลยนะครับตัดเลย อ่า ตัดมาหนึ่งช่วงแขนสองเส้นนะครับสองเส้น อ่าเดี๋ยวผมจะตัด ประมาณหนึ่งช่วงแขนสองเส้น โอเค พอเราได้เชือกเชือกประมาณนี้นะครับ มานี้นะ เราก็ใช้วิธีเจาะนะครับ เจาะรูตรงเนี้ย เพื่อเราจะได้ ร้อยร้อยเชือกเข้าไปนะครับ นะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราเอาเชือกเข้ามาครับ เชือกยัดเข้าไปตรงที่เรากดเมื่อกี้ นะครับเราที่เราเจาะเมื่อกี้ ยัดเข้าไป ตรงนี้นะครับที่เราเจาะเมื่อกี้ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป อืม ยัดลงไป โอเคยัดได้แล้วนะครับ พอเรายัดได้แล้วเราก็ใช้ตัวของมันเองเนี่ยนะครับ พับตรงนี้นะครับพับตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ตัวของมันเองครับ นี่นะครับใช้ตัวของมันเองนะครับพัน พันประมาณนี้นะครับพันอย่างนี้นะ พันครับพันแค่รอบเดียวนะครับพันแค่รอบเดียวแล้วก็ เอาตัวของมันเองมาสอดเข้าตรงนี้นะครับ สอดเข้าประมาณนี้นะครับนี่ หลังจากนั้นเราก็ ดึงให้แน่นครับดึงให้แน่น ดึงให้แน่นครับ ไอตัวเชือกตัวนี้มันก็จะรัดรัดรัดด้วยตัวของมันเองนะครับ นะครับ จะรัดด้วยตัวของมันเอง ครับ นี่นะครับมันจะเป็นรัดด้วยตัวของมันเอง ประมาณนี้มันจะได้ประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันนะอีกฝั่งหนึ่ง อ่าโอเคนะครับเราก็จะได้สองฝั่งแบบนี้นะครับมันจะ มันจะประกบแบบนี้นะอันนี้ก็ไว้ใส่ลูกกระสุนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ชึบโอเค ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้เราก็ ทำเป็น ห่วงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเป็นปมนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ทำเป็นปมครับแค่นี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเป็นห่วงนะครับ ไว้ใส่นิ้วกลางนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นประมาณนี้ใส่นิ้วกลาง ฝั่งนี้ก็ไว้จับอย่างนี้เลยนะครับ ความยาวประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับจะพอดี อ่ะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ